นะโยมนะติดตามเลยของศาสนาพุทธ
หัวใจ เป็นแผล เพราะแพ้ รักเหมือนมาแล้วก็ชาก
ต้องติดแผ่นปิดระฆัง
ใจ
ของชาวพุทธที่ให้ญาติโยมได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ฉัน แค่นี้ หรือไม่เคยเลือน ก็เพราะไอ้เพื่อน
เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วขึ้นมาในวิหารได้เลยจ้ะ
ทำเจ็บ เหมือนน้ำย่อ มาตอกเล็บเจ็บใจเทพรังสรรค์ มันแย่งคู่เราไป ตั้งหลายปี
บางคนก็จะไปดูศรรามบางคนก็จะไปดู
ความเจ็บ ครั้งนี้ อีกนา
การเล่นสารตะกลอนนะโยมนะบางคนก็จะไปดูการแข่งขันกีฬา
น
กีฬานี่มีหลายแบบนะโยมนะเตะตะกร้อ
ตัวของเรา ราสวน
แล้วก็ยังมีฟุตซอลมี
ก็อยากจะทวงทายทัก
เตะบอล กีฬามีสามอย่างสี่อย่างเลย
พี่หลงเนื้อเหลือง ไอเรื่องความรักน้องอยากบอกทักพี่ท่าน
เราเขาไม่ผัว เป็นตัวตนเขาไม่ใช่คนตัวเปล่า พระองค์นั้นเป็นรักเก่า ก็อย่าได้เฝ้า ไฟฝัน
ทั้งตีเราคนนรก ดูทวนพบเข้มแข็ง
แต่ญาติโยมจะบูชาดอกไม้ธูปเทียน
พอที่จะรวน มาเรือแรงหากมันคิดมาแข่ง
ขึ้นไปไหว้พระรัตนตรัยสักก่อนก็ขอเชิญนะโยมนะ
มาขัด มันตัวเรา
ไปที่มณฑปสีทองลำหลังนี่เป็นรอยพระพุทธบาทนะโยมนะ
บ่าวกับนายก็ นึกเจ็บใจเสียจัง เขามาเชือนเช
รอยพระพุทธบาทจำลองเบื้องล่างอันนี้เป็นเบื้องบนของพุทธองค์
ไม่ร้อยช่าง เล็บสิงจึงสั่ง เขียนสาร
เออเป็นเบื้องบนตัวของ
ต้องมายับเยืองเพราะเรื่องผู้หญิง
พระพุทธองค์อยู่ตรงนี้นะโยมนะ
ทำให้ เล็บสิง
เป็นตัวแทนของพระศาสดา
สงสาร
ที่จะให้โยมได้ไหว้พระปิดทองขอพรกัน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะถวายบังคมทั้งสองเสด็จพี่ด้วย
โยมไปไหว้รอยพระพุทธบาทเสร็จแล้วค่อยย้อนมาไหว้หลวงพ่อสุขที่ศรีพระต้นนะโยมนะ
เจริญสุข เราทหารหารของข้า พร้อมด้วยอนุชาของพี่
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เราต้องทำบุญให้ถูกครั้งถูกที่
เหตุการณ์เมื่อครั้งอดีต มันยังตราตรึงใจข้าไม่หาย
แล้วเราจะได้บุญเต็มจริงเต็มร้อยจ้ะ
นั่นก็คือสหายรักของพี่ มันชื่อไอ้เทพรังสรรค์
ถ้าเราไปทำบุญให้ลูกแต่เราไม่ได้ทำบุญให้พ่อ
ซึ่งเราทั้งสอง ที่เป็นสหายที่ร่วมน้ำสาบานกันมา แต่พี่ไม่คิด
มันก็ได้ไม่เต็มร้อยนะโยมนะ
ขอเวลากันสักนิดครับพี่น้องขอบคุณ
เพราะพ่อแม่นั้นเป็นผู้ให้กำเนิดนะโยมนะ
สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลออนไลน์นะครับมอบให้กับ ศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร
ลูกเราก็เป็นผู้ สืบทอดวงตระกูลกันไป
ที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องไม่ผิดกฎหมาย ขอบคุณนะครับ วันนี้รถตู้ไม่มีใครโอนเลยหนู
แต่พี่ไม่คิด ว่ามันจะกล้าหักหลังพี่ แย่งหญิงคนที่พี่แอบรักไป นั่นก็คือพิมณีความเจ็บในครั้งนั้น มันทำให้พี่และสิงห์ต้องทุกข์ทนทรมานใจ จนถึงทุกวันนี้
ขอเดชะเสด็จพี่ เรื่องราวในอดีต ผู้ที่รู้ดีที่สุดนั่นก็คือเสด็จพี่
ขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ มอบให้กับพระเอกนกตัวของเราครับ กราบขอบคุณนะครับ
แต่สำหรับก็มาชั้นเลอสวง ก็ไม่อยากให้เสด็จพี่ทั้งสอง นั้นต้องมาทะเลาะกันเพียงเพราะเรื่องผู้หญิง และณตอนนี้เองที่ก็มีพี่ปิ่นทอง มีลูกอยู่แล้ว การที่ต้องการหญิงอื่นมาครอบครองก็หม่อมชั้นเลอสวงเห็นว่ามันไม่สมควรพี่เจ้าค่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท แต่ถ้าเป็นความคิดของเกล้ากระหม่อม กระหม่อมมีความคิดเห็นว่า คำว่าเพื่อนนั้นมันเรียกง่าย แต่จะหาที่จริงใจนั้นมันได้ยากนะ ก็เพียงแค่ผู้หญิงคนเดียว ทั้งๆที่พระองค์รักมาก่อน มันกลับแย่งไปครองได้ก็ถ้ามันทำเช่นนี้ ก็เปรียบเสมือนไม่เห็นพระองค์อยู่ในสายตาอีกแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะทรงได้โปรด โปรดฟังกระหม่อมหม่อมฉันก่อนพี่ค่ะพระองค์ท่าน ตอนนี้ สิ่งที่พระองค์ท่าน ที่ทำอยู่มันไม่ถูกต้องเลยนะพี่ค่ะ พระองค์ท่านเลอโสพูดมาก็มีเหตุผล การแข่งแย่งชิงดีมันไม่มีอะไรให้ดีขึ้นมาเลยนะพี่ค่ะ
แต่ขอเดชะเถิดพระเจ้าค่ะ อย่าได้คิดอะไรเยอะเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ องค์พินมณี ถ้าหากพระองค์อยากได้ สิ่งเดียวที่เกล้ากระหม่อมฉันคิดอยู่ตอนนี้นั่นคือกีฑากองทัพไปแย่งพินมณีกลับมานะพระเจ้าค่ะหุบปากนี้นะ
เชิญได้เลยนะโยมนะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเชิญได้ตรงนี้เลยจ้ะ
โลกหัวเข่า รู้จักฟ้าสูงไม่ต่ำยุยงส่งเสริม
ปิดทอง
ถ้าไม่ติดแล้วเป็นข้าราชการที่รับใช้มานาน
องค์พระรัตนตรัยทางด้านบนวิหารหลังนี้นะโยมนะ
กูจะสั่งราชบัณฑ์ ก้นหัวเสีย
เจ้าแหละ
วิหารหลวงพ่อพระพุทธชิน
สมควรที่เจ้าหุบปาก
เสด็จพี่
ราชจ้ะ
เจ้าไม่เป็นพี่
พร้อมทั้งทำบุญให้กับเทวดาประจำปีเกิดของตัวเราเอง
เจ้าไม่รู้หรอก ความเจ็บในครั้งนี้ มันทรมานมากแค่ไหน
อย่าไปฟังเขามันนะพี่เจ้าค่ะ
องค์เลอสุ
เพราะฉะนั้น ทหารทุกคนจงฟัง
เทวดาประจำปีเกิดกันทุก
ผู้เจ้าค่ะพระองค์
คำว่าเพื่อนร่วมน้ำสาบาน
คนนะโยม
ระหว่างกู
เราจะทำบุญส่งมาให้เขากันบ้างหรือเปล่าเท่านั้นเองนะโยมนะ
กับไอ้เทพรังสรรค์ ให้มันสิ้นสุดลง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โยมมาวัดหนองขุนชาติ
ท่านแม่ทัพรับคำสั่ง
พระเจ้าพระเจ้า
โยมก็อุทิศบุญส่งไปให้กับเทวดาท่าน
จงจัดกองทหารให้พร้อม วันนี้ข้าเล็บสิงห์จะกรีธากองทัพใหญ่เข้าสู่เมืองเทพรังสรรค์
เทวดาประจำปีเกิดจะปีใครปีมันให้โยมดูในวิหาร
แล้วชิงตัวพินมณี มาเป็นกรรมสิทธิ์ของกู
รับด้วยเกล้า
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าท่านเล็บสิง
ไปต่ออีกครั้งเถิดพระเจ้าค่ะ
ในวิหารทั้งด้านซ้ายด้านขวาแต่โยมแงะดูจะเห็น
สั่งทหารยกทัพ เอ
เทวดาประจำปีเกิดของตัวเราเอง
ย ด้วยฉับไว
มึงทั้งสองนะ
แต่ขออนุโมทนากุศลผลบุญได้เลยจ้า
กูจะนำทัพใหญ่กูจะยกทัพใหญ่
แม่ใหญ่แวะเลยนะแม่ใหญ่ลูกสาวหลานสาวแวะเข้าไปในวิหารของเราได้เลยจ้ะ
เอ ย มาย่ำยี ท่านแม่ทัพ ยกทัพ
รับด้วยเกล้า
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
น้องจะขอติดตามเอ่ยด้วยทันที
ใจเย็นก่อนนะพี่ครับพระองค์ท่าน
เป็นห่วงพระเจ้าพี่เป็นห่วงพระเจ้าพี่เอ้ยกลัวมีภัย รีบติดตามไปเลย
รับด้วยเกล้า